สวัสดีครับผมนะครับคลิปนี้เดี๋ยวเรามา review นะครับรีวิวรถผมที่ นำไปใส่นะครับโช้คอัพนะครับเปลี่ยนโช้คอัพใหม่เป็น สตรัทปรับเกียร์นะครับ Profender Drift ครับผมอ่านะครับก็จะมารีวิวนะครับหลังจากที่ใช้ได้มาประมาณสัก สองถึงสาม สัปดาห์แล้วจริงๆผมติดตั้งไว้ประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์แล้วก็ ลองขับดูนะครับลองขับดูลองเทียบดูปรับแต่งไปปรับแต่งมานะครับทีนี้ก็จะเป็นแบบที่ผมชอบนะครับทีนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังว่า หลังจากที่ใส่ Profender นะครับ Profender Drift แล้วก็โหลดลงมาแล้วนะครับรู้สึกว่าขับเป็นยังไงบ้างครับ ไปดูครับ อ่านะครับผมหลังจากที่ ไปใส่สตรัทปรับเกลียวมาครับก็คือเริ่มเท้าความก่อนก็คือรถคันนี้เป็น Toyota Corolla Cross นะครับ อ่าครับเดิมๆเลยนะครับรู้สึกว่าอาการที่ความเร็วสูงไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ มันก็นิ่งระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าด้วยความที่ว่าพวงมาลัยมันเบานะครับแล้วก็ตัวมันยกสูงขึ้นนะครับทำให้เวลาเราคุมรถเนี่ยค่อนข้างจะโคลงเคลงโคลงเคลงเวลาเขาขับออกต่างจังหวัดผมก็เลยตัดสินใจหาข้อมูลนะครับทีนี้ผมไปใส่สตรัทปรับเกียร์ที่เป็นเอ่อ Profender Drift นะครับก็คือถามหลายๆร้านแล้วแล้วก็มาเทียบกันว่า Corolla Cross นะครับในงบประหยัดนะครับเราจะสามารถใส่สตรัทปรับเกียร์เพื่อโหลดได้หน่อยนึงเนี่ยนะครับ มีอะไรบ้างนะครับตัวเลือกก็มีเยอะแยะนะครับมี Headlight มี Profender นะครับแล้วก็อื่นๆนะ ซึ่งตัวเลือกที่ผมเลือกก็คือเป็น Profender นะครับเพราะว่า หลังจากที่คุยแล้วมันเหมาะกับ Corolla Cross นะครับแล้วก็ราคาก็ประหยัดนะครับราคาไม่ได้แพงเวอร์นะ ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับก็ราคาก็ถือว่า โอเคไม่ได้เวอร์ไม่ได้แพงไม่ได้หกไม่ได้เป็นแบบหกหมื่นเจ็ดหมื่นแปดหมื่นอะไรเงี้ยนะครับ ก็ลองดูก็หาข้อมูลนะครับรีวิวไปหลายที่นะครับ ก็มาลองขับดูก็ไปลองขับรถของทางร้านดูนะครับลองขับดูลองอะไรเงี้ย ผมว่ามันก็โอเคนะในราคา สองหมื่นต้นๆนะครับสองหมื่นหนึ่งพันซึ่ง ในความเป็นจริงแล้วเราไม่ได้ไปขับเร็วขนาดนั้นนะครับ ก็เลยคิดว่าเออเราก็ไม่ต้องเป็นต้องเอาแบบแพงๆมากๆ performance มากๆนะครับความจริงขับก็ประมาณร้อย ร้อยยี่สิบไม่เกินนี้นะครับก็เลยอ่ะตัดสินใจเอา Profender กันนะครับ ทีนี้ <coughs> ก็ ไปติดตั้งนะครับไปติดตั้งที่ร้านเขานะครับก็ เขาผมก็แจ้งทางร้านเขาว่าให้โหลดลงประมาณครึ่งนิ้วนะครับ ล้อหน้าครึ่งนิ้วล้อหลังตอนแรกใจใจผมนะผมอยากเอาล้อหน้าครึ่งนิ้วล้อหลังหนึ่งนิ้วนะครับเพื่อให้มันโหลดมันสมส่วนแต่พอ เอาไปมาเพราะคิดว่าเออมันมีมีญาติผู้ใหญ่อยู่ด้วยนะครับเออมีคุณพ่อคุณแม่นั่งหลังไปด้วยนะครับเวลาครับบางจังหวะเนี่ยคือไม่อยากให้มันโหลดมากนะครับก็เลยคิดว่าเอองั้นลองลองโหลดครึ่งนิ้วก่อนคือสูตรเป็นล้อหน้าครึ่งนิ้วล้อหลังครึ่งนิ้วนะครับก็เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ มุมมองผมถือว่าโอเค ไม่ได้โหลดมากล้อหน้านี้โอเค fitment โอเคเลยล้อหลังอาจจะสูงนิดนึง แต่เผื่อว่าว่าขับรถออกต่างจังหวัดใส่ของโหลดของมีผู้โดยสารนั่งด้วย มันก็จะพอดีนะครับผมซึ่งโดยปกติก็จะเป็นแบบนั้นอยู่แล้วนะครับ พอได้มาลองขับครับ อตอนแรก ผมแจ้งทางช่างว่าอยากได้นุ่มๆหน่อย อยากได้นุ่มๆหน่อย อยากได้ไม่ต้องการแข็งมากนะครับ คือปกติถ้าขับคนเดียวเนี่ย ก็อยากได้แข็งๆเพราะว่าเวลาขับเร็วๆมันจะมันก็จะช่วยให้เราเนี่ยนะครับ รู้สึกว่า อืม มันต้องการความ firm มากกว่านี้นะครับ แต่ว่าพอดีมีญาติผู้ใหญ่มาด้วย ก็เลยต้องการให้มันนุ่มกว่านี้สักหน่อยนึงนะครับ ตอนแรกทางทางช่างเขาปรับไว้ที่เบอร์แปดนะครับปรับไว้ที่เบอร์แปดผมไปลองขับดูแล้วรู้สึกว่ามันกระชับจริง เกาะถนนจริง แต่ว่าเวลาที่เรา ขับในตามหมู่บ้านช้าๆนะครับ มีคุณพ่อคุณแม่นั่งหลังไปด้วยเนี่ย ผมลองไปนั่งหลังดูแล้ว รู้สึกว่ามันกระด้างไป มันกระด้างไป แต่ถ้าคนขับโดยทั่วไปวัยรุ่นเนี่ยผมว่าโอเคเลยเบอร์แปดเบอร์เจ็ดเบอร์แปดเนี่ยนะครับนี้ผมก็เลยลองคุยกับช่างดูช่างเขาบอกว่างั้นพี่ ลองไล่ลงมาเรื่อยๆตอนแรกจะให้จะให้เป็นเบอร์สี่ กลัวว่ามันจะย้วยไปนะครับกลัวว่ามันจะย้วยไปก็เลยคิดว่าช่างก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ ลองปรับเป็นเบอร์หกดูก่อน ถ้าเบอร์หกโอเค ก็ไม่ต้องปรับเพิ่มนะครับไม่ต้องปรับไม่ต้องปรับลงมาถึงเบอร์สี่นะครับก็เลยลองปรับไปเป็นที่เบอร์หกนะครับลองปรับเป็นเบอร์หกเสร็จแล้วลองขี่ตอนแรกๆก็ยังรู้สึกว่ามันตึงๆอยู่นะ มันตึงๆอยู่ทีนี้ช่างบอกว่าเออรถอ่ะ มันเพิ่งติดตั้งเสร็จต้องเอาไปวิ่งก่อนพี่ต้องเอาไปวิ่งก่อนสักอาทิตย์หนึ่งอ่าลองเอาไปวิ่งก่อนสักอาทิตย์หนึ่งแล้วค่อยมาปรับเพราะว่าให้ให้โช้คอัพให้ strut เนี่ยมันมันเซ็ตตัวก่อนไม่ใช่ว่าปุ๊บไปวิ่งอ่ามันจะมันจะได้ดังใจเลยไหมไม่ใช่นะครับมันก็ต้องรอให้ให้รถมันเซ็ตตัวให้โช้คอัพมันเซ็ตตัวก่อนเอาไปวิ่งก่อนเดี๋ยวค่อยมาปรับไม่เป็นไรนะครับ ก็ผมก็เอาเอามาวิ่งอาทิตย์หนึ่ง รู้สึกว่าเออจริงอย่างที่ช่างบอกนะครับว่า เราติดตั้ง strut ปรับเกียร์ปุ๊บอ่ะไปวิ่งปุ๊บไปวิ่งแป๊บเดียวห้านาทีสิบนาทีแล้วออกจากร้านเนี่ยแล้วมันจะได้ feel แบบที่เราต้องการเลยเราต้องมันไม่ใช่เป็นอย่างนั้นนะครับความรู้สึกผมนะความรู้สึกผมทีนี้เราออกมาวิ่งเนี่ยวิ่งสองสัปดาห์วิ่งไปวิ่งระยะทางอ่าวิ่งตามหมู่บ้านมีเนินลูกระนาดนะครับมีขึ้นทางด่วนมีรถติดอ่ามีข้ามทางรถไฟให้ คล้ายๆว่าเราไปนวดให้โช้คอัพมันทำงานให้มันเซ็ตตัวได้คงให้มันเข้าที่เข้าทางเออรู้สึกว่าดีขึ้น นะครับ เบอร์หกสำหรับผมนะ นุ่มเลย นุ่มหนึบ แน่นกระชับขึ้นเนินลูกระนาดแบบนี้ โอเคเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมดูนะครับเนินลูกระนาดนะ ฟึบ นุ่มเลยผมลองไปนั่งข้างหลังนะครับโอเคเลยสำหรับเบอร์เอ่อเบอร์หกนะนะครับนั้นอยากอยากให้อยากให้ทุกคนที่ คิดอยากจะซื้ออยากจะใช้สตาร์ทปรับเกียร์ลองไปปรับดูก่อนขับดูก่อนแต่ถ้าสำหรับผมนะ ผมอชอบเบอร์หกนะครับ แต่ว่าไม่แน่อนาคตนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนเป็นอาจจะเป็นเบอร์เจ็ดนะเพราะว่าขับไปเรื่อยๆ มีความรู้สึกว่ามันเริ่มนุ่มนิดนึง แต่ถ้า เราไปขับคนเดียวเนี่ย ผมอาจจะปรับเป็นเบอร์เบอร์เจ็ดนะครับเพราะแต่ตอนนี้ เรากลับมาบ้านนะครับ เรากลับมาบ้านเรามีญาติผู้ใหญ่เราก็ปรับเป็นเบอร์หกหรือเบอร์ห้าก็ได้นะครับ ด้วยความที่ว่า Profender เนี่ยด้านหลังเนี่ยเขามีปุ่มไอ้ตรงตรงท้ายตรงตรงด้านล่างของของโช้คอัพเนี่ยมันสามารถปรับได้เลยนะครับ เรามุดเข้าไปแล้วปรับได้เลย นี่นี่คือข้อดีของเขาโอ้สบายเลยครับ <coughs> ปูเสื่อเข้าไปใต้รถปุ๊บมุดเข้าไปแล้วปรับได้เลยนะครับจะเอานุ่มแบบไหน ไม่ต้องเอาไปขึ้นหอย ไม่ต้องไปยกแม่แรงแล้วก็ไม่ต้องครับ มุดเข้าไปมือเอื้อมมือไปแล้วก็บิดได้เลย จะเลือกเบอร์หกเบอร์ห้าเบอร์เจ็ดแล้วแต่เราเลยง่ายๆ ปรับเสร็จปุ๊บคลานออกมา สบายๆครับโอ้โหผมชอบมากเลยตรงนี้ของ Profender นะครับ แล้วก็พอพอปรับ ผมปรับเป็นเบอร์หกเนี่ย ผมขับเรื่อยๆเนี่ยนะครับ จริงๆแฟนผมไม่รู้ ผมก็ให้เขานั่ง ปกติถ้า ถ้าถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงเนี่ยเขาจะทักทันทีเลย แต่ตอนนี้เขานั่งเขาก็แค่เอะใจนิดๆแค่เอะใจนิดๆว่าเออมีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่ว่าเขาก็ดูแล้วว่าเออมันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ล้อแม็กก็ล้อเดิม ความสูงมันก็ใกล้เคียงของเดิมเพราะลดลงมาแค่ครึ่งนิ้ว ไม่ได้โหลดแป๊บนะครับ อันนี้ผมถามช่างแล้วว่าโหลดสูงสุดได้เท่าไหร่ โหลดได้นิ้วครึ่งนะครับ แต่ว่าผมโหลดมาแค่ครึ่งนิ้วนะครับ เอามาลองขับถือว่าโอเคเลยนะครับ แล้วก็เวลาขับด้วยความเร็วสูงมั่นใจนุ่มหนึบนะครับ เข้าโค้งดึงโค้ง แต่ก่อนเนี้ยไม่กล้าเข้าโค้งแรงนะครับ ตอนนี้โค้งความเร็วร้อยอัพเนี่ย ดึงพวงมาลัยดิมันมาตามมือเลย ของเก่ามันก็มานะ แต่ว่ามันก็ออกแนวย้วยๆนะครับ มันจะความรู้สึกถ้าคนถ้าคนขับรถเนี่ยจะรู้เลย มันย้วยยังไงครับย้วยคือเวลาช่วงที่เราขับไปเราดึงมา มันไม่มาทันที มันจะตามมาทีหลังเหมือนมันมันมันเหมือนมัน delay ดึงมาปุ๊บมันยังไม่มาเลย เหมือนมันจะ delay แล้วมันความรู้สึกว่ารถมันจะออกด้านข้างนิดๆอย่างนี้ครับ อันนี้คือการย้วยนะครับ เวลาขึ้นเนินลูกระนาดปุ๊บเด้ง หนึ่งสองสามกว่ามันจะกลับคงที่เข้ามานิ่งเนี่ยหลายรอบ แต่ถ้าเราเปลี่ยนมาเป็น Profender ปุ๊บวิ่งมาปุ๊บหนึ่งสองปุ๊บอยู่นิ่งแล้วไปต่อได้เลยนะครับ ไม่ต้องร้อยยวบยวบ อันนี้คือนุ่มหนึบนะครับ แล้วก็ นุ่มหนึบไม่ย้วยย้วยคือดึงมาแล้วดึงรถปุ๊บรถตามมาเลย ตามมาพวงมาเลยความรู้สึกว่ารถมันเลี้ยวมาตามมันดึงตามโค้งมาเลย อันนี้คือข้อแตกต่างนะครับ ระหว่างหลังจากที่ใช้แล้วก็ อยากให้นะครับเป็นแนวทางนะเป็นแนวทางสำหรับคนที่คิดว่าเออรถตัวเองย้วยนะครับรถตัวเองย้วยแล้วก็ อยากจะให้รถตัวเอง firm มากขึ้นนะครับ อยากจะให้รถตัวเอง firm มากขึ้นขับแล้วรู้สึกว่า เออ มันมั่นใจมากขึ้นเลี้ยวรถเลี้ยวอะไรเนี่ยเข้าโค้งตามทางเนี่ย มันได้ดั่งใจนะครับ ก็เป็นอีก หนึ่งตัวเลือกนะครับที่ที่อยากให้เพื่อนๆลองพิจารณาดู ซึ่งผมก็ติดตั้งมาแล้วนะครับ สบายครับ รู้สึกว่าชอบนะ รู้สึกว่าชอบ อาการคือจริงๆอ่ะผมเคยรถก่อนหน้านู้นผมก็เคยใช้สลัดปรับเกียร์ของ Head Drive อันนี้ก็โอเค เพียงแต่ว่ามันมันก็แข็งไปหนึ่งมันก็แข็งไปประมาณหนึ่งนะครับ พอพอพอมีความรู้สึกว่าเอออายุมากขึ้นเราอยากได้นุ่มๆแต่หนึบๆนะครับนุ่มๆแต่หนึบๆแล้วก็เอ๊ะลองหาตัวเลือกมาเจอ Profender ลองดูนะครับ ผมก็ลองดูหาข้อมูลอยู่หลายเดือนนะกว่าจะตัดสินใจนะครับ แล้วก็มาลองดู รู้สึกว่าประทับใจนะครับ <coughs> นุ่มนุ่มหนึบนะครับ เข้าโค้งนี่ ไม่ย้วยนะครับ ขึ้นลูกระนาดนี่ จากที่ตึงข้างหลังเนี่ยมันจะตึงมันจะดีดโช้คหลังมันจะดีด ถ้าใครเคยขึ้นทางลูกระนาดหรือว่าทางสะพานที่เป็นแบบเนี้ย ที่มาปุ๊บมันไม่โค้งใช่ไหมมันเป็นแบบเนี้ยข้างหลังมันจะตึงมันจะดีดตั้งตึงเลย พอมันดีดปุ๊บมันรู้เลยตึงเงี้ยครับ แต่อันนี้คือวึบนึบมันจะนึบเลยอ่ะไม่ไม่ได้โมนะครับ จริงๆ แล้วก็ลองลองดู ลองให้เพื่อนๆนะครับ ไปหาร้านดู ขอเขาขับเจ้าของร้านที่เขาติดตั้ง Profender มีรถให้ลองไหมอยากไปติดตั้ง Profender นะครับ อันนี้ผมเป็นผมผมติดตั้งเป็น Profender Drift นะครับ อ่าก็เป็นตรงรุ่นเลยของเขาของของ Corolla Cross นะครับ ถ้าใครคิดว่าเอออยากลองเปลี่ยนแนวดูนะครับ อ่า อยากนุ่มหนึบเป็นยังไง feeling ขับรถเร็วๆแรงๆเนี่ยเอาโค้งอยู่เป็นยังไงนะครับลองไปลองดู ผมลองมาแล้วประทับใจก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ อันนี้ยังป้ายแดงอยู่เลยนะนะครับยังป้ายแดงอยู่ก็ผมเปลี่ยนเลยเพราะว่ามันเวลาขับรถขึ้นเหนือเนี่ยมันจะโคลงเคงโคลงเคงคนที่นั่งข้างหลังไปด้วยเขาก็จะมีอาการเริ่มเมารถ เราก็ต้องพักนะครับ บางจังหวะที่เราต้องต้องไปให้ทันเวลา มันก็ต้องมาเสียเวลาพักเพราะว่าคนนั่งรถไปด้วยเขามีอาการโคลงเคงโคลงเคงคนที่เมารถเนี่ยจะรู้เลยนะครับ อันนี้พอผมเปลี่ยนแล้วนะครับ ไปลองวิ่งแล้ว ดีขึ้นครับ โอเคเลย คนนั่งข้างหลังเนี่ยบอกว่าไม่เมาแล้วนะครับ แต่ว่าบางคนก็บอกว่ามันแข็งไปนะครับ เบอร์หกนี่ยังบอกว่าแข็งอยู่นะนะครับ แต่บางคนบอกโอเคนุ่มนะมันก็แล้วแต่คนดังนั้น ผมก็คิดว่าถ้าถ้าผมนะครับมีผู้โดยสารไปด้วย อาจจะปรับลงมาเหลือสี่นะครับ บางคนงงเอ๊ะปรับเบอร์สี่เบอร์สามคือ Profender เนี่ยเบอร์ยิ่งน้อยยิ่งนุ่ม ยิ่งเบอร์ยิ่งมากเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนี่ยิ่งแข็งยิ่งกระด้างนะครับดังนั้นเวลาปรับปรับเบอร์น้อยๆมันจะยิ่งนุ่มนะครับ ตอนนี้ผมปรับเป็นที่เบอร์หก ขับคนเดียวเนี่ยกับแฟน ขับไปส่งที่ทำงานขับขึ้นทางด่วนโอเคเลย perfect เลยนะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับในการเป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับ มารีวิวประมาณนี้ เดี๋ยวเอานี้จะเอาคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวจะลงรายละเอียดลึกอีกทีหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับการใช้งานหลังจากใช้ไปได้สักระยะหนึ่งเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปบ่อยที่ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ หลังจากที่อาจจะลองปรับเป็นเบอร์ห้านะครับ ให้มันนุ่มขึ้นเวลานั่งเยอะๆหรือขับคนนี้อาจจะลองปรับเป็นเบอร์เจ็ดเบอร์แปดเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังครับส่วนคลิปนี้ไปนะครับบ๊ายบายครับเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนที่กำลังตัดสินใจในการซื้อสตัดปรับเกียร์เพื่อให้รถ firm ขึ้นแน่นขึ้นหนึบขึ้น ถ้าใครคิดว่าสตัดปรับเกียร์โหลดลงมาแล้วรถกระด้าง คิดใหม่ครับ ลอง Profender ดูครับ ว่ามันจะถูกใจไหม ไปลองขับรถตามที่ร้านเขาก็ได้ครับ รับรองว่า ติดใจแน่นอนเหมือนผมเลยครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ อ่านะครับ ใครที่มาดูคลิปนี้ดูจนจบแล้วนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ใครดูคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับอ่าช่องนี้เป็นช่องใหม่อีกช่องหนึ่งนะครับ ก็ ใครที่ ติดตามนะครับ ติดตามมาก็ถ้าใครรู้จักผมก็จะรู้ว่าผมเป็นครูสอนขับรถนะครับ แล้วก็ช่องนี้เป็นอีกช่องหนึ่งนะครับในในในการรีวิว ก็จะเป็นรีวิวพวกอุปกรณ์แต่งรถอะไรต่างๆนะครับ ใครชอบอะไรยังไงแนะนำด้านล่างนะครับเอ้ยพี่ตั้มรีวิวอันนี้หน่อยรีวิวอันนี้หน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้เพื่อนๆฟังนะครับ คลิปนี้นะครับเป็นการ review โช้คอัพสตัดปรับเกียร์นะครับของ Profender Drift นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์เป็นแนวทางเป็นตัวเลือกในการตัดสินใจของเพื่อนๆที่เข้ามาดูนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ฝากกดไลค์ด้วยนิดหนึ่งนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ